สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับการเทรดมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะฮะ เป็นคลิปที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือพี่มาร์คครับ น่าจะเป็นคิดและเทรดอย่างแชมเปี้ยนนะผมไป quote มาแล้วก็เห็นว่าน่าสนใจดีจึง เอามาแชร์ท่านได้ฟังกันนะครับแกบอกว่า มีช่วงหนึ่งครับแกบอกว่า ผมพอใจระบบเทรดที่มี win rate 25% มากกว่า 75% ครับนี่เป็น คำพูดของพี่มาร์คครับ ทั้งนี้ผม มองว่ามันเป็นการเปรียบเทียบแบบตัวเลขมัน คนละขั้วกันนะจริงๆแล้วเนี่ย win rate 25% มันก็ต่ำไปนะครับ แต่คงประมาณสัก 50% แทนที่จะเป็น 75% ประมาณนั้นนะครับ เหตุผลที่พี่มาร์คบอกก็คือไงฮะบอกว่า คือระบบเทรดที่มี win rate ต่ำทำให้ผมสามารถ คิดผิด หรือขาดทุนได้หลายครั้งโดยที่ยังคง ทำกำไรสุทธิเป็นบวกได้นะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ พี่มาร์ค ย้ำข้อแรกเลยว่า ถ้าระบบเทรดที่ win rate ต่ำ ทำให้แก คิดผิดได้หลายครั้งครับ ขาดทุนได้หลายครั้ง แต่ก็ยังคง สามารถทำเงินได้อยู่ มันเป็นเรื่องราวของความกดดันนะใช่ไหมคือถ้าคุณรู้ว่าระบบเทรดคุณ ผิดได้หลายครั้งนี่ความกดดันคุณก็ต่ำนะตอนที่คุณเจอหุ้น ที่มัน ผิดพลาดใช่ไหมเจอหุ้นที่มัน แสดงว่าคุณคิดผิด คือเจอหุ้นขาดทุนอะ พอคุณเจอหุ้นขาดทุนแล้วคุณ ไม่เครียดเพราะว่าระบบเราไม่ได้แม่นยำสูงขนาดนั้นก็ตัดขาดทุนไป ลดความกดดันนะครับ ข้อ2คือ เหตุผลนะครับ ทำไมแกถึง ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของ ความสามารถในการคิดผิดหรือขาดทุนได้หลายครั้ง เพราะว่า มันมีสิ่งที่แกควบคุมไม่ได้ครับ คืออะไรครับ 1. ไม่สามารถ ควบคุมความแม่นยำเฉลี่ยได้ครับ 2. ไม่สามารถบังคับราคาหุ้น ให้เคลื่อนไหวตามที่ตั้งใจได้ครับเนี่ยฮะ นี่เป็นสิ่งที่ ปัจจัย2ข้อเลยนะ ทำไม พี่มาร์คถึงได้ เลือกระบบเทรดที่มันความแม่นยำต่ำระบบเทรดที่ สามารถขาดทุนได้หลายครั้งเพราะว่า มันมีสิ่งที่แกควบคุมไม่ได้หลายเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นความแม่นยำเฉลี่ย โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวราคาครับ อะไรก็ตามนะครับที่ มืออาชีพที่เซียนไม่สามารถควบคุมได้ เขาจะไม่พึ่งพานะครับนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะ อะไรก็ตามที่ควบคุมไม่ได้เขาจะปล่อยผ่านครับเขาจะ ลดความสำคัญมันให้เหลือน้อยสุดครับ แล้วย้าย การโฟกัสไปอยู่ที่ สิ่งที่ตัวเองควบคุมได้ครับคือการตัดขาดทุนครับ ถ้า เรามีระบบเทรดที่ แม่นยำไม่สูงมาก การตัดขาดทุนของเราจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่กดดันครับ คิดดูสิถ้าคุณมีระบบเทรดที่มีความแม่นยำ 75% คุณมีรูมให้ผิดแค่2ครั้งเองนะ การขาดทุนแต่ละครั้งนั้นโอ้โหมัน คุณต้องคิดแล้วคิดอีกครับกลัวว่าคุณจะเสียโควต้านั้นไปนึกภาพปะ เมื่อไรก็ตามที่คุณมีความกลัวมีความกังวล เมื่อนั้น อารมณ์มาแทนที่ครับ พออารมณ์มาแทนที่อารมณ์มา เป็นเหมือนกับออโต้ไพลอตของคุณปั๊บจบเลยครับ คุณจะไม่สามารถทำตามแผนการได้เลยนะฮะนี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่มืออาชีพ เขาทำได้คือ เขาจะไม่ปล่อยตัวเองต้องอยู่ในมุมอับแบบนั้น เขาจึงเลือกระบบเทรดที่มี win rate ที่ ไม่สูงมากแต่ยังคงสามารถ ทำกำไรสุทธิเป็นบวกได้ครับ ของพี่มาร์กนี่ win rate อยู่ประมาณ 50% นะครับ แต่แกก็สามารถปั้นพอร์ตให้โตได้ ปีละ 100% up นะครับ ปีละ 100% up ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ปัจจัยที่ทำให้เรากำไร ที่ทำให้มาร์กกำไรเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของ win rate และแต่เป็นเรื่องของอะไรครับ เรื่องของการควบคุมความเสี่ยงหรือเป็นการควบคุม reward กับ risk ให้มันเหมาะสมครับ มืออาชีพ เขาไปโฟกัสตรงนั้นครับ เขาไปเล่นแร่แปรธาตุที่ตรง risk reward แล้วก็ money management แทนครับ เขาไม่สนใจเรื่องของ win rate ครับ นี่ฮะนี่เป็นความลับสวรรค์เลยนะ ผมยังสรุปได้ว่า จากที่ list มาเมื่อกี้กี่ข้อนะ7ข้อนี่คือ win rate ต่ำ จะไม่กดดันเท่า win rate สูงครับ ทำให้เรา ตัดขาดทุนตามระบบได้ง่ายกว่าครับ ที่สำคัญคือ เอาเวลาที่เหลือ ไปบริหารจัดการเรื่อง risk reward ที่ทำเงินได้ดีกว่า ผมเคยทำ มันนี่ผมคัดมาจากหน้าทางจะเป็นของคุณ ฟานทาร์ปนะครับ ไหมครับว่าเนี่ย ระบบคุณอะนี่ฟานทาร์ปเขาเป็นการเทรดแบบ trend follower นะครับเขาจะมีการซื้อตามจุดซื้อแล้วก็ buy signal sell signal ครับแล้วจะมีเนี่ย marble game are multiple นะครับก็คือว่า บางตัวก็กำไรน้อยครับบางตัวก็กำไรมากแต่เห็นไหมครับว่าเขาจำกัดความเสี่ยงครับไม่ให้เกิน 3% แต่พอกำไรเนี่ยเขา รันครับบางตัว 20% บางตัว 10% บางตัว 5% ซึ่งมันเป็นอะไรครับ ระดับ เท่าตัวของความเสี่ยงเฉลี่ยเลยครับ แบบเนี้ย มีรวยกับรวยนะฮะ ต่อมาอีกภาพนะครับนี่เป็นเรื่องราวของ risk reward ครับและ break even นะครับ เห็นไหมครับว่าถ้า ระบบเทรดเรามี win rate อยู่ที่ 25% ครับ อาจจะไม่สูงนะครับแต่เห็นภาพไหมครับว่า คุณสามารถผิดได้ถึง 7 ครั้ง โดย 3 ครั้งถ้าคุณสามารถ run trend นะ และ profit run ให้ได้กำไร มากกว่า 3 เท่าของการตัดขาดทุนเนี่ย พอร์ตคุณโตนะครับ ยิ่งคุณมี win rate 33% คุณแค่ let profit run ให้ได้กำไรมากกว่าความเสี่ยง 2 เท่า กำไรครับ พี่มาร์กเนี่ยเห็นไหมครับว่าแกมี win rate 50% จริงๆแล้วเนี่ย ขายระดับที่ risk เท่ากับ reward เท่าทุนนะครับแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ let profit run ได้กำไรมากกว่าความเสี่ยง 2 เท่า 3 เท่าตัวเนี่ยกำไรมหาศาลนะครับ เห็นไหมครับว่ามืออาชีพเขาไม่สนใจเรื่องนี้แต่จริงๆมันแล้วแต่สไตล์นะผมเคยอ่าน Market Wizard นะคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาร์ตี้ชวาร์ตเนี่ย เขาเป็นนักเทรดที่มีระบบเทรด 75% นะครับ 75-80% ประมาณนี้นะครับ เขาทำยังไงรู้ไหมครับ เขาตัดขาดทุนไว และก็ take profit ได้ ไวด้วยครับ ตัดขาดทุนไว take profit ไว ประเด็นนี้อยู่ในหนังสือที่ชื่อ Pitbull นะครับ Pitbull ตามติดชีวิตโคตรแชมป์ day trade นะครับท่านไปค้นได้นะครับ มันก็จะมี กระบวนการเทรดที่ต่างกัน แต่โดยหลักนะผมว่า เราต้อง รู้ว่าเรามี win rate เท่าไหร่ก่อน แล้ว win rate นั้นมันมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงบ้างใช่ไหมและคุณใช้เป็นประโยชน์ครับ ถ้าคุณ มีระบบที่ win rate สูง คุณต้องไวครับ ไม่จำเป็นจะต้อง let profit run ให้นานครับแต่ว่านี่เห็นไหมครับ คุณ สมมุติคุณตัดขาดทุน 3% คุณ take profit 1% ก็ยังเท่าทุนนะครับแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณ ตัดขาดทุน 1% take profit 1%เนี่ยกำไรนะครับ รวยเลยล่ะเห็นไหมครับนี่เป็นสิ่งที่ เรียกว่าเป็น ความต่าง เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถเอาเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่าง risk reward แล้วก็ break even ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองได้ครับแต่ถึงกระนั้นนะถ้าคุณเป็นคนที่คือมันอยู่ที่บุคลิกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบ นิสัยไม่ใช่คนที่ไวขนาดนั้น คุณเป็นคนที่ ค่อนข้างจะเชื่องช้าหน่อย ก็ต้องเลือกอะไรที่มัน มี win rate ต่ำๆหน่อยนะไม่ต้องสูงมาก คุณจะได้มีเวลาในการบริหารจัดการเรื่องราวของการตัดขาดทุนเรื่องราวของการ take profit ที่มันนานขึ้นครับ อยู่ที่สไตล์ใครสไตล์มันครับอยู่ที่นิสัยใครนิสัยมันครับ ถ้าคุณทำแล้ว win rate สูงและคุณได้กำไรดีเยี่ยมครับคุณเก่งคุณมีโอกาสรวยครับ win rate ต่ำและกำไรดีก็เช่นกันครับคุณก็ เจ๋งคุณก็มีสิทธิ์รวยได้เช่นกันครับ แมวจะสีอะไร ขอให้จับหนูได้นะครับนึกภาพไหมครับ หนูคืออะไรครับจับหนูได้คืออะไร expectancy เป็นบวกครับ ผลประกอบการ ได้กำไรก็พอแล้วครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากทิ้งท้ายแบบเท่ๆนะครับวันนี้นะฮะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายท่านนะครับวันนี้นะโอ้ยลิ้นพันกันละ น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายท่านนะครับ ก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ